สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับฟางอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ฟางจะพาพี่ๆ ไปเบิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ รอลุ้นกับฟางที่ฟางลุ้นมาโดนเหมือนกัน ก็เพิ่งจะเห็นนะคะว่ามันมีอะไรขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าเป็นอิหยังนะคะ ไปค่ะ พี่ๆ จะเห็นข้างหน้าแล้วแม่นบ่ค่ะ นี่คือต้นอิหยังคะ <laughs> ปลูกมาน่าจะ 3 ปีได้แล้วค่ะ พร้อมกับเฮ็ดบ้านสวนเลย ก็คือหม่อนไข่หรือว่าเซียนท้อนะคะ ที่ปลูกจากเมล็ดค่ะ เอาเมล็ดที่กินแล้วนะคะ มาลงไป ก็ขึ้นมาให้สองต้นค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย พี่ๆ เห็นบ่ค่ะ คือดอกมันบ่ค่ะ อันนี้คือดอกของต้นไอ้หม่อนไข่บ่ค่ะ หม่อนไข่หรือเซียนท้อนี่แหละค่ะ นี่แหละ เห็นบ่ค่ะ ดอกมันออกมาค่อนข้างจะหลายเลยนะคะ ฟางก็บ่ฮู้ว่าจะติดลูกบ่นะคะ บ่ฮู้จะบำรุงแบบใดดี บ่เคยปลูกนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ อัปเดตไว้เบิ่งค่ะ เพราะว่าหาเทื่อเป็นดอกมาแล้วร่วงทิ้งหมดก็จะได้เห็นแค่ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่เคยปลูกนะคะ แถวบ้านก็บ่มีค่ะ แถวบ้านฟางก็บ่มีขายด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นลุงฝากมาให้ยายกินจากกรุงเทพฯ นะคะ แล้วยายกับพ่อกับตามักนะคะ ฟางก็เลยเอาในที่เพิ่นกินแล้วมาลงปลูกไว้เบิ่งนะคะ ก็เริ่มจะเห็นเป็นดอกน้อยๆ ขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ ค่อนข้างจะติดเยอะ แต่ว่าต้นบ่ค่อยงามปานใดนะคะ บำรุงด้วยฝุ่นปุ๋ยคอกนะคะ ขี้งัวนะคะ แล้วก็มีสูตร 15 ไปบ้างนะคะ เลยก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งนะคะ ว่าจะเป็นลูกหรือเปล่า แต่ว่ามีคนว่าไอ้เนี่ยค่ะ นี่เหมือนจะเป็นดอกแก่แล้ว ใกล้จะติดลูกนะคะนี่ ทรงนี้หรือเปล่า ฟางกะบ่รู้คือกัน เพราะฟางก็เพิ่งจะเห็นดอกเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ 3 ปีกว่าค่ะ เอาตั้งแต่เมล็ดเลยที่กินแล้วนะคะ มันนี่เหน็บลงดินไว้เลย อันที่เพาะใส่ถุงดำบ่ขึ้นเนาะค่ะ มีขึ้นก็เฉพาะอันที่มาโยนทิ้งไว้ ตรงโบกบักม่วงเก่าที่มันตายไปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยมาอัปเดตสู่พี่ๆ เบิ่งนะคะ ว่าได้เห็นดอกของหม่อนไข่หรือว่าเซียนท้อแล้วนะคะ เลยเดี๋ยวเฮาฟางพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ฟางจะพาไปเบิ่งก็บ่ได้ตื่นตาตื่นใจอะไรหรอกค่ะ อาจจะมีทั่วไปแล้วนะคะ แต่ว่าอยากมาอัปเดตเพิ่มเติมเฉยๆ ค่ะ ก็คือฝรั่งกิมจูนั่นเองนะคะ กำลังติดลูกน้อยๆ แล้ว ฟางก็ใกล้จะได้มี สีดากินแล้วนะคะ ภาษาอีสานคนนั้นก็จะเอิ้นว่าบักสีดาเนาะค่ะ แต่ว่าภาษากลางก็จะเรียกว่าฝรั่งใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ กิมจูอาจจะมีเมล็ดนิดหน่อยค่ะ บ่หลายค่ะ ไอ้เสือป่าของฟางบ่ได้บำรุงเลย ฟางปล่อยปละละเลย มันหมาก บ่ฮู้มันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปค่อยไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็จะมีลูกใหญ่กว่าหมู่ขึ้นมาอยู่ค่ะ นี่เลย ติดหน่วยหลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าอาจจะบ่ติดทั้งหมดนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะมีหล่นไปบ้างคือกัน เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะว่ามันหล่นไป นี่เพิ่งจะหดน้ำเสร็จนะคะ ลูกน้อยๆ หล่นไปค่อนข้างจะหลายลูกเลยค่ะ แต่ว่าซุรอบก็จะได้กินทุกเทื่อค่ะ ถ้าบ่เหลือสามสี่ห้าหน่วยก็จะได้กินประมาณนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้ถ้าอยากกินก็ต้องซื้อกินไปก่อนนะคะ นี่ล่ะค่ะ ฟางก็มาอัปเดตอยู่ประมาณสองต้นนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวไปเบิ่งกิมจูกันค่ะ ฝรั่งกิมจู เอ้ย ฝรั่งเสือป่านะคะ สายแดงนะคะ เอานี่ค่ะ พี่ๆ เห็นบ่คะ นี่จะเป็นฝรั่งบักสีดาสายแดงนะคะ หรือว่าพันธุ์เสือป่านะคะ มีดอกค่ะ ฮกมาก บ่ได้บำรุง บ่ค่อยได้หดน้ำอะไรเลยค่ะ แต่ว่าติดดอกให้ฟาง เพราะฟางก็ต้องเริ่มกลับมาบำรุงน้องแล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะ เริ่มมีดอกติดเต็มเลย ปีรอบที่แล้วได้กินอยู่ลูกหนึ่งค่ะ ว้าว นี่เห็นบ่ค่ะ เริ่มติดหลายเลยนะคะ เดี๋ยวต้องทำการบำรุงละค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวดอกพวกนี้จะหล่นหมดนะคะ นี่นะคะ ฟางก็มาอัปเดตนะคะ ฟางก็พามาอัปเดตต้นหม่อนไข่กับฝรั่งนะคะ กับบักสีดาให้พี่ๆ ได้เบิ่งกันนะคะ สวนของฟางตอนนี้ก็จะมีเน้นบักม่วงซะส่วนหลายนะคะ อย่างอื่นก็บ่ค่อยปานใดนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็มาอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ พอให้หายคิดถึงนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ